จุรินทร์ยันว่าประชาธิปัตย์เนี่ยไม่เอาสายเขียวเสรีหนุนเฉพาะสายเขียวทางการแพทย์ชี้แต่ละพรรคเนี่ยมีจุดยืนของตนเองกับคุณอนุทินเนี่ยก็คุยกันในฐานะพรรคร่วมวันนี้วันที่ 25 ตุลาคมครับที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงนโยบายสายเขียวว่าพูดไปอย่างชัดเจนแล้วว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยสนับสนุนสายเขียวเพื่อทางการแพทย์แต่จะไม่สนับสนุนเรื่องสายเขียวเสรีเพราะฉะนั้นพรรคจะใช้หลักนี้ในการพิจารณาเขาบอกว่าสายเขียวเสรีเนี่ยจะสร้างปัญหาให้กับประเทศเนี่ยในระยะยาวเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาในการกำหนดหลักเกณฑ์ที่เราจะไม่สนับสนุนสายเขียวเสรีแต่จะสนับสนุนสายเขียวที่จะนำไปใช้ในทางการแพทย์คุณจุรินทร์กล่าวเมื่อถามว่าจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทยหรือไม่และจะมีการปรับความเข้าใจกันหรือไม่คุณจุรินทร์ไม่ได้ตอบคำถามนี้แต่ย้ำว่าหลักใหญ่เราจะต้องคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศต้องให้ประเทศเดินหน้าเป็นหลักส่วนการพูดคุยกับคุณอนุทินเนี่ยเขาบอกว่าก็พูดคุยกันในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลแต่จุดยืนของการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยเชื่อว่าทุกพรรคมีจุดยืนของตัวเองและพรรคประชาธิปัตย์ก็มีจุดยืนที่ชัดเจนในเรื่องนี้ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับสายเขียวและคุณผู้ชมล่ะเห็นด้วยไหมครับกับสายเขียวเสรีหรือที่จะไปใช้ในการแพทย์อันไหนมันเป็นประโยชน์มากกว่ากันก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาครับแต่จุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์เขาบอกว่าสายเขียวเสรีไม่เอาต้องรอถามคุณผู้ชมแหละว่าเห็นด้วยกับเสรีหรือทางการแพทย์หรือทางไหนมากกว่ากันประมาณนี้ฮะขอบคุณครับ สนับสนุนรายการโดยครกและสากสแตนเลส304ปลอดภัยใช้ง่ายหายห่วงเมียจะตำก็ใช้ได้ผัวจะตำก็ใช้ดีเมียยิ่งใช้ผัวตำยิ่งง่ายง่ายสามารถกดซื้อได้ทางตะกร้า TikTok Shop นะครับ ไปดูเรื่องของคุณโตโน่ภาคินครับเขาโพสต์ IG ประกาศลาบวชหลังว่ายน้ำข้ามโขงสำเร็จ คุณโตโน่บอกว่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยขอมอบให้ทุกความรักที่พวกเรามีต่อกันไทยลาวนะครับผมไม่รู้ว่าจะหาคำไหนมาบรรยายหาคำไหนมาขอบคุณหรือตอบแทนความรักความสามัคคีความมีน้ำใจที่ทุกคนมาร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อแม่น้ำโขงของเราเพื่อคุณหมอคุณพยาบาลจากโรงพยาบาลทั้งสองฝั่งโขงในครั้งนี้อีกไม่กี่วันเราก็จะปิดรับบริจาคแล้วสำหรับ One Man and the River หนึ่งคนไหว้หลายคนให้ยอดบริจาคที่ทุกคนช่วยกันลงมือมันเกินเป้าไปมากความดีงามของน้ำใจที่มีให้คนไทยคนลาวทั้งสองฝั่งโขงที่นครพนมท่าแขกในครั้งนี้ผมขอตอบแทนน้ำใจของทุกคนรวมถึง องค์พ่อพญาศรีสัตนคราชและพญานาคทุกองค์ด้วยการบวชให้นะครับได้ปรึกษากับพระครูแล้วตั้งใจว่าจะบวชที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารตามความเชื่อตามหน้าที่ตามประเพณีของผู้ชายไทยอย่างผมด้วยความเต็มใจของตัวกระผมเองเป็นการตอบแทนนะครับถ้าเป็นไปได้ก็จะไปฝั่งลาวด้วยแต่คงจะไปช่วงต้นปีหน้าเพราะต้องทำงานปีนี้ก่อนไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือคอนเสิร์ตที่รับไว้ทำให้เสร็จสิ้นก่อนรวมถึงการประชุมกับคุณหมอคุณพยาบาลของทั้งสองฝั่งโขงเพื่อประโยชน์สูงสุดของพวกเราทุกคนที่จะได้รับในการซื้อเครื่องมือแพทย์ในครั้งนี้ยอดบริจาคณตอนนี้เนี่ยคุณโตโน่บอกว่าอยู่ที่ 68,143,136 บาทซึ่งทุกคนยังสามารถบริจาคได้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะครับนี่คือคุณโตโน่เขาโพสต์ IG ประมาณนี้คุณผู้ชมนะฮะก็จะลาบวชก็ขออนุโมทนาสาธุกับคุณโตโน่ด้วยก็ดีแล้วครับดีเรื่องการบวชเป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องระวังเรื่องของมารผจญหน่อยเพราะใครก็แล้วแต่ที่ประกาศว่าจะบวชเนี่ยมันจะมีมารมาตามความเชื่อนะโบราณมาก็บอกมันจะมีมารมาคอยผจญเราไม่ให้เราได้บวชมาขวางทางก็ขอให้สำเร็จทุกๆอย่างและกันคุณโตโน่จะบวชก็ขอให้สำเร็จก็เป็นเรื่องที่ดีอ่ะคุณผู้ชมคุณหมอก็ได้ซื้อเครื่องมือเอาพูดก็พูดเถอะประโยชน์มันขึ้นกับคนป่วยด้วยเขาก็ได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มันทันสมัยไม่ต้องไปไกลๆถึงตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะก็ยินดีด้วยกับทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว68 ล้านถ้าไปซื้อเครื่องมือแพทย์มันก็ไม่มากไม่มายแต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะฉะนั้นอะไรที่มันดีทำเถอะประมาณนี้ฮะขอบพระคุณครับ สนับสนุนรายการโดยครกและสากสแตนเลส304ปลอดภัยใช้ง่ายหายห่วงเมียจะตำก็ใช้ได้ผัวจะตำก็ใช้ดีเมียยิ่งใช้ผัวตำยิ่งง่ายง่ายสามารถกดซื้อได้ทางตะกร้า TikTok Shop นะครับวันนี้วันที่ 25 ตุลาคมครับณขณะนี้กำลังตำรวจมากกว่า 50 นายเนี่ยเร่งล่าตัวจ่าเบิร์ตครับหลังจากจ่าเบิร์ตเนี่ยไปก่อเหตุครับเมื่อคืนนี้ไปเมาหนักที่ผับแห่งหนึ่งแล้วก็ไปยิงคนตายแล้วก็ไปยิงผู้บาดเจ็บในผับแห่งนี้พอยิงเสร็จปุ๊บเนี่ยกลับเข้าไปเอาอาวุธปืนยาว M4 แล้วก็เอาเสื้อเกราะกันกระสุนของทางราชการหลบหนีไปด้านผู้กำกับสภ.เมืองตรังก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยตั้ง3ข้อหาแล้วเพราะก่อเหตุชัดเจนไม่ซับซ้อนวันอย่างเดียวกลัวจะปลิดชีวิตตัวเองกรณีจ่าสิบตำรวจชุติพลหรือจ่าเบิร์ตครับตำแหน่งเขาเนี่ยผบ.หมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.บ้านหนองเอื้องแต่เขาไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยราชการชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรังเรียกง่ายๆครับภาษาบ้านเราก็คือหน่วยสวาทนี่แหละของจังหวัดตรังเขาไปก่อเหตุใช้อาวุธปืนขนาด 9 มม.เนี่ยไปยิงใส่คุณขาวหรือคุณจิตรกรอายุ 32 ปีเนี่ยก็ยิงกลางผับเลย 9 นัดเสียชีวิตในผับและนอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีก2รายคนหนึ่งก็เป็นเพื่อนคุณขาวชื่อคุณต้อมอายุ 34 ปี อีกคนนึงเนี่ยไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยเป็นนักท่องเที่ยวก็บาดเจ็บไปนะครับหลังจากเกิดเหตุคอมเมนต์ไม่พอใจกันเนี่ยเหตุก็เกิดภายในสถานบันเทิงคันทรีโฮมในอำเภอเมืองจังหวัดตรังขณะที่สองฝ่ายกำลังนั่งดื่มสุรากันเนี่ยเหตุเกิดเวลาประมาณ 01:13 น.ของค่ำคืนวันที่ 25 ตุลาและช่วงเช้าที่ผ่านมาวันนี้เนี่ยนะครับช่วง 8 นาฬิกาเนี่ยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรังเนี่ยหรือหน่วยสวาทเนี่ยของจังหวัดตรังเนี่ยเขานำกำลังไปก็ไปปิดล้อมห้องทำงานของหน่วยสวาทซึ่งอยู่ภายในรั้วด้านหลังกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังหลังมีเบาะแสว่าจ่าเบิร์ตเนี่ยหลังจากก่อเหตุได้หลบหนีมาเข้ามาเอาอาวุธปืนเนี่ยนะฮะ M4 และก็เสื้อเกราะของทางราชการซึ่งในขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการปิดล้อมห้องทำงานของหน่วยสวาทพร้อมทั้งเดินลาดตระเวนเนี่ยนะครับรอบๆตึกทั่วบริเวณทั้งในตึกนอกตึกเดินตรวจหมดเลยและขณะเดียวกันก็ได้แบ่งกำลังออกเป็น2ชุดลงไปยังพื้นที่บ้านของคนสนิทของผู้ก่อเหตุหรือบ้านของผู้ก่อเหตุที่คาดว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยจะหลบหนีไปกบดานแต่ณขณะนี้ยังไร้วี่แววผู้กำกับสภ.เมืองตรังก็บอกว่าความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยผู้ต้องหายังหลบหนีอยู่ซึ่งได้ติดต่อทางแม่และก็ภรรยาของผู้ก่อเหตุและเพื่อมาเจรจาแต่ผู้ก่อเหตุยังไม่ประสานมามอบตัวอาจจะต้องขออำนาจศาลเนี่ยออกหมายจับเบื้องต้นเนี่ยตั้ง3ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าและมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนเพื่อพกพาส่วนเรื่องของการพกพาอาวุธปืนนั้นเนี่ยสถานบันเทิงก็มีการกำชับเข้มงวดกวดขันกันอยู่แล้วส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ยซื้อมาจากสวัสดิการด้วยเงินส่วนตัวในที่เกิดเหตุสามารถยึดอาวุธปืนประจำตัวของผู้ต้องหาเองเอาไว้ได้ส่วนนิสัยผู้ต้องหาเนี่ยเบื้องต้นทราบว่าเขาบอกมีความประพฤติดีเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการอยู่ที่สภ.บ้านหนองเอื้องไม่ได้อยู่ที่สภ.เมืองตรังแต่เท่าที่ทราบเนี่ยผู้ต้องหาเคยเป็นกาดที่ผับแห่งนี้อยู่ซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยชัดเจนคดีนี้ไม่มีความซับซ้อนอะไรมีพยานบุคคลมีอาวุธปืนเป็นพยานวัตถุก็จะรวบรวมพยานหลักฐานให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายส่วนมูลเหตุแรงจูงใจเนี่ยคือกระทบกระทั่งในที่เกิดเหตุซึ่งอาการของผู้บาดเจ็บทั้งสองรายณขณะนี้ปลอดภัยแล้วซึ่งเป็นพฤติการเป็นไปด้วยข้อเท็จจริงแต่เท่าที่สอบถามพยานและบุคคลเนี่ยไม่ปรากฏว่ามีการถีบโต๊ะหรือเก้าอี้ใส่กันน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันตำรวจก็ยังเปิดเผยอีกว่าถ้าผู้ต้องหาไม่มามอบตัวก็ต้องออกหมายจับแล้วครับประมาณนี้ส่วนการป้องกันการปลิดชีวิตตัวเองเนี่ยของผู้ก่อเหตุเนี่ยขณะนี้ได้เชิญคุณพ่อคุณแม่ลูกเมียและผู้บังคับบัญชาที่ผู้ต้องหาเนี่ยให้ความเคารพนับถือมาเพื่อเจรจาให้เข้ามอบตัวรวมทั้งเพื่อนสนิทของผู้ก่อเหตุก็ไปติดตามอยู่ณขณะนี้จนถึงขณะนี้ยังไม่ทราบว่าจ่าเบิร์ตไปอยู่ตรงไหนหลบหนีไปอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้นะฮะก็ขอให้จับได้โดยไวละกันจ่าเบิร์ตถ้าฟังอยู่มอบตัวนะครับมอบตัวดีกว่าอย่าไปปลิดชีวิตตัวเองนะคุณยังมีลูกเมียอยู่ด้วยพ่อแม่อีกต่างหากประมาณนี้นะฮะแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็ผู้บาดเจ็บด้วยประมาณนี้ฮะขอบคุณครับ สนับสนุนรายการโดยไฟฉายพลังแรงสูงชาร์จโซลาร์เซลล์ไม่ง้อไฟบ้านสามารถหาซื้อได้ที่ TikTok Shop เลือกที่ตะกร้าเลยนะครับ ตำรวจสืบนครบาลครับเขาไปรวบหนุ่มคนหนึ่งไปก่อเหตุครับล่วงละเมิดหญิงสาวคนหนึ่ง8 ชั่วโมงซ้ำตบเขาจนสลบเจ้าตัวก็ปฏิเสธนะอ้างว่าผู้หญิงสมยอมแต่สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่ารับก็ได้ว่าตบไป3 ครั้งเพื่อที่จะให้ฝ่ายหญิงเนี่ยหยุดเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยใช้เศษแก้วเนี่ยปาดข้อมือตัวเองครับ วันที่3 ตุลาที่ผ่านมาเขาบอกได้มีหญิงสาวชาวลาวคนหนึ่งเนี่ยได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสน.เพชรเกษมว่าถูกผู้ชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตแฟนเนี่ยแหละกระทำชำเราโดยจุดเกิดเหตุอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่ 4 แขวงหลัก 2 เขตบางแคกรุงเทพมหานครต่อมาตำรวจสน.เพชรเกษมเนี่ยก็รวบรวมพยานหลักฐานและก็ขออนุมัติศาลอาญาธนบุรีเนี่ยซึ่งศาลเนี่ยได้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาคือนายโชคชัยอายุ 31 ปีก็เป็นบุคคลตามหมายจับศาลอาญาธนบุรีจนเมื่อวานนี้ครับวันที่ 24 ตุลาคมช่วงเวลาประมาณสัก 11:30 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถจับกุมนายโชคชัยได้บริเวณบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านบางบอนการ์เด้นวิว 2 แขวงบางบอนเหนือกรุงเทพมหานครในชั้นจับกุมเนี่ยผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาและให้การว่าเมื่อวันที่ 26 สิงหาเนี่ยได้เลิกลากับแฟนสาวก็ชื่อนางสาวเอก็เป็นสัญชาติลาวเนี่ยแหละหลังคบกันมากับเขาเนี่ย2 เดือนโดยเจอกันจาก Open Chat ในแอปพลิเคชันหนึ่งแต่ตลอดการคบหากันเนี่ยมีการทะเลาะกันทางโทรศัพท์บ่อยครั้งเนื่องจากเรื่องของหึงหวงจนกระทั่งครั้งล่าสุดเนี่ยได้นัดฝ่ายหญิงมาคุยกันทางโทรศัพท์เนี่ยแหละนัดมาเจอกันเพื่อจะมีการแบบเขาเรียกว่าเพศสัมพันธ์แบบทิ้งทวนนะคุณผู้ชมนะฮะต้องขอโทษด้วยต้องเอ่ยคำนี้นะเขาบอกนัดกันมาเพื่อจะมีเพศสัมพันธ์แบบทิ้งทวนคุณโชคชัยอ้างว่าฝ่ายหญิงเนี่ยยินยอมมาเจอกันและพากันมาเปิดโรงแรมแห่งหนึ่งย่านบิ๊กซีเพชรเกษมจากนั้นตนก็พยายามรั้งฝ่ายหญิงนะแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันตั้งแต่ช่วงเที่ยงถึง2 ทุ่มกระทั่งฝ่ายหญิงเนี่ยเข้าไปอาเจียนในห้องน้ำนายโชคชัยยังอ้างอีกว่าหลังจากนั้นเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยได้หยิบแก้วมาปาลงพื้นและนำเศษแก้วมาปาดข้อมือตนเองตนเนี่ยห้ามไม่ให้ทำ จึงตบหน้าฝ่ายหญิงไป3 ครั้งเพื่อจะให้หยุดจนฝ่ายหญิงเนี่ย ตบจนสลบมันบอก3 ครั้งเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะสลบเลยจากนั้นก็อุ้มฝ่ายหญิงไปนอนที่เตียงและเมื่อฝ่ายหญิงตื่นขึ้นมาเนี่ยตนเองก็พยายามรั้งฝ่ายหญิงไม่ให้ไปหลังจากวันนั้นก็ไม่สามารถติดต่อกันได้อีกเลยทั้งนี้เนี่ยตำรวจบอกยังไม่ปักใจเชื่อนะในคำให้การของผู้ต้องหาก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.เพชรเกษมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้านพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีเนี่ยเขาเป็นผู้บังคับการสืบสวนนครบาลเนี่ยเขากล่าวเตือนมาอย่างนี้เขาบอกคดีนี้เนี่ยมันเป็นภัยของสังคมสื่อสังคมออนไลน์จึงขอประชาสัมพันธ์หากท่านใดเนี่ยมีเบาะแสใดเนี่ยหรือจะแจ้งอะไรเนี่ยก็แจ้งได้ที่เพจสืบสวนนครบาล IDMB ได้ทันทีตามนโยบายของผบ.ตร.แม้จะไม่ได้เป็นคดีอุกฉกรรจ์แต่หากเป็นคดีที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจะมีการดำเนินการทันทีนี่คือข้อดีอีกข้อหนึ่งท่านผู้ชมนะเรื่องที่ดีเลยแหละคุณมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ท่านบอกแล้วว่าไม่ใช่คดีอุกฉกรรจ์ก็พร้อมที่จะรีบดำเนินการทันทีเพราะฉะนั้นคุณมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรเนี่ยนะเกี่ยวกับเรื่องคดีความที่คุณจะต้องแจ้งความหรือไปแจ้งไว้แล้วอาจจะให้เขาสืบสวนเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อไปได้นะที่ตำรวจนครบาลเขาพร้อมจะทำให้ฮะประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ สนับสนุนรายการโดยไฟฉายพลังแรงสูงชาร์จโซลาร์เซลล์ไม่ง้อไฟบ้านสามารถหาซื้อได้ที่ TikTok Shop เลือกที่ตะกร้าเลยนะครับศาลจังหวัดสงขลาเนี่ยอนุมัติหมายจับปลัดและอาสารวมทั้งหมด6นายครับชุดปราบปรามยาเสพติดฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลาเขาพบหลักฐานเนี่ยเรียกรับผลประโยชน์แลกปล่อยตัวพ่อค้ายาบ้าทั้งการต่อรองผ่านไลน์ผู้ต้องหาการโทรศัพท์ของชุดจับกุมพูดคุยก่อนนัดแลกตัวผู้ต้องหาเนี่ยแลกกับเงิน 300,000 บาทความคืบหน้าเนี่ยแก๊งค้ายาเสพติดพยายามบุกชิงตัวผู้ต้องหาขณะที่ปลัดและอาสา6นายเนี่ยซึ่งเป็นชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดของฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลาจับกุม1ผู้ต้องหาพร้อมด้วยยาบ้า 20,000 เม็ดก่อนจะขยายผลนำไปต่อล่อซื้อเนี่ยนะฮะยาเสพติดในพื้นที่ของอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 18 ตุลาที่ผ่านมาแต่กลุ่มคนร้ายเนี่ยไม่ได้ตัวผู้ต้องหาไปเพราะตัวผู้ต้องหาเนี่ยอยู่ในรถอีกคันหนึ่งและได้มีการปล้นปืนพกสั้นเนี่ยนะครับ9 มม.ของปลัดและอาสาไป5กระบอกด้วยกันยาบ้าของกลางอีก 20,000 เม็ดโทรศัพท์มือถืออีก4เครื่องและรถเก๋งของปลัดอีก1คันต่อมาปรากฏว่าผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมเนี่ยให้การซัดทอดว่าปลัดและอาสาชุดนี้เนี่ยเรียกรับเงิน1 ล้านบาทแต่ต่อรองเหลือ 300,000 บาทหรือไม่ก็เอายาบ้าเนี่ย100 มัดเนี่ยเท่ากับ 200,000 เม็ดนะหรือยาไอซ์10 กิโลเนี่ยมาอย่างหนึ่งอย่างใดมาแลกตัวผู้ต้องหาแทนก็ได้ ล่าสุดวันนี้เนี่ยวันที่ 25 ตุลาเนี่ยมีรายงานว่าศาลจังหวัดสงขลาเนี่ยได้อนุมัติหมายจับไม่ว่าจะเป็นปลัดเป็นอาสาทั้งหมด6นายแล้วซึ่งเป็นชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลาหรือชุดพิฆาตไพรีในข้อหาเนี่ยร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันกระทำความผิดเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์หรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยไม่ชอบเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่และเป็นข้อหาเจ้าพนักงานหรือปฏิบัติหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นหน้าที่โดยทุจริตทั้งนี้จากการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมต่างให้การสอดคล้องกันว่าปลัดและอาสาเนี่ยชุดนี้เนี่ยได้เรียกรับผลประโยชน์เพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดีอาญากับนายธนกรหรือนายโด่งซึ่งถูกเจ้าหน้าที่ชุดนี้เนี่ยจับกุมโดยให้ธนกรเนี่ยติดต่อญาติให้นำเงินมา1 ล้านบาทหรือยาบ้า100 มัดจำนวน 200,000 เม็ดหรือเป็นยาไอซ์10 กิโลกรัมมาแลกตัวก็ได้ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยมีหลักฐานที่พบว่าทั้งปลัดและอาสาชุดนี้เนี่ยเรียกรับผลประโยชน์แลกกับการปล่อยตัวผู้ต้องหาทั้งนี้มีข้อมูลการเจรจาต่อรองผ่านแอปพลิเคชัน LINE ของผู้ต้องหาและเบอร์โทรศัพท์ของปลัดไพรัตน์ที่ใช้ติดต่อพูดคุยกันก่อนจะมีการนัดหมายแลกตัวผู้ต้องหากันในคืนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานพยานเอกสารรวมทั้งสอบปากคำพยานซึ่งต่างสอดคล้องกันว่าเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมผู้ต้องหาคดีนี้เนี่ยมีพฤติกรรมเรียกรับผลประโยชน์จากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อแลกกับการปล่อยตัวผู้ต้องหาที่ถูกจับในคดียาเสพติดรวมทั้งนายธนกรกับผู้ต้องหาคนอื่นๆที่ถูกจับเนี่ยก็ไม่รู้จักกันและถูกจับคนละเวลาไม่มีโอกาสที่จะพูดคุยกันเพื่อสร้างพยานหลักฐานให้ร้ายกับเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมด้านตำรวจเนี่ยจึงได้ยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดสงขลาเพื่อขออนุมัติหมายจับปลัดไพรัตน์และอาสาชุดนี้6นายดังกล่าวเรื่องราวก็มีประมาณนี้คุณผู้ชมนะฮะคือตอนแรกก็คิดกันว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเกี่ยวข้องไหมเจ้าหน้าที่ทหารไปเกี่ยวข้องไหมในการชิงยาชิงตัวคนร้ายแต่สรุปสุดท้ายไม่มีนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นั่นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นการประพฤติมิชอบเป็นการประพฤติชั่วของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในชุดปราบปรามยาเสพติดชุดนี้โดยเฉพาะ6ท่านไม่เกี่ยวข้องกับใครทั้งนั้นเพราะเขามีหลักฐานชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการคุยแชทไลน์ของผู้ต้องหาการโทรเข้าเบอร์ของท่านปลัดเองคือตกม้าตายอ่ะบอกเลยแล้วผมก็เชื่อว่าเคสนี้เนี่ยท่านไม่ใช่ทำมาเคสแรกแน่นอนก่อนหน้านี้ก็คงทำมาหลายเคสหลายเคสต่อๆกันมันจนย่ามใจแต่สิ่งที่สงสัยอย่างหนึ่งตังก็จะเอาหรือจะเอาเป็นยาเสพติด100มัดยาบ้า100มัด 200,000 เม็ดมาแลกก็ได้หรือจะเป็นยาไอซ์10 กิโลมาแลกก็ได้ คุณเอาไปทำอะไรอันนี้เนี่ยเรียกว่าเอาตังก็ชั่วแล้วนะแต่ถ้าเอายาเสพติดไปด้วยเนี่ยมันชั่วซ้ำซ้อนมากเลยไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ต้องเอาออกอะครับเอาออกแล้วให้ติดคุกไปนานๆแสนนานเลยคนแบบนี้เนี่ยเงินใครๆก็อยากได้แต่เอาให้มันถูกวิธีหน่อยไม่ใช่เอาวิธีแบบนี้และประเทศชาติมันจะล่มจมชิบหายเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนไม่ดีมันอุปโลกตัวเองว่าเป็นคนดีเนี่ยแหละแล้วไปทำอะไรมันไม่ได้แต่ครั้งนี้เนี่ยแผลมันเปิดด้วยตัวคุณเองก็ถือว่าดีแล้วขอให้ไปรับใช้กรรมในเรือนจำให้มันนานเท่านานที่สุดแล้วกัน เพราะว่าเอาตรงๆมันสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะเหตุการณ์ต่างๆมันก็เกิดขึ้นจากยาเสพติดทั้งนั้นพวกคุณมีหน้าที่ปราบปรามแต่คุณไม่ได้ปราบปรามแล้วคุณก็ไปเอาตังค์เสร็จเอายาอีกโอ๊ยอะไรอีลุงตุงนางไปหมดเลยก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
สนับสนุนรายการโดยครกและสากสแตนเลส304 ปลอดภัยใช้ง่ายหายห่วง เมียจะตำก็ใช้ได้ ผัวจะตำก็ใช้ดี เมียยิ่งใช้ผัวตำยิ่งง่ายง่ายสามารถกดซื้อได้ทางตะกร้าที่
ไปดูเรื่องที่มันสลดหดหู่แล้วมันบีบหัวใจซะเหลือเกินคุณผู้ชมนะฮะเขาบอกว่าน้องวัย9 ขวบเนี่ยรับจ้างหักข้าวโพดเนี่ยหวังที่จะเอาเงินไปซื้อของเล่นแต่สุดท้ายน้องโชคร้ายครับโดนปืนดักสัตว์เนี่ยลั่นใส่ดับเมื่อวานนี้วันที่ 24 ตุลาคมเนี่ยนะครับก็ได้มีเรื่องราวของน้องวัย9 ขวบคนหนึ่งไปรับจ้างหักข้าวโพดบนเขา เพื่อจะนำเงินไปซื้อรถบังคับสักคันแต่น้องเคราะห์ร้ายครับถูกปืนที่ใช้ดักสัตว์เนี่ยลั่นใส่จนเสียชีวิตครอบครัวของน้องก็มีฐานะยากจนก็ต้องไปหยิบยืมเงินคนอื่นมาเพื่อที่จะมาจัดงานศพให้กับน้องขณะนี้เนี่ยร่างของน้องก็ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดห้วยตูมสุทธาวาสจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาก็เดินทางไปถึงที่งานเนี่ยก็พบกับชาวบ้านกำลังช่วยกันเนี่ยตระเตรียมข้าวปลาอาหารไว้สำหรับเลี้ยงแขกในช่วงของตอนกลางคืนเนี่ยที่จะมีการสวดอภิธรรมเนี่ยนะฮะส่วนร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ถูกบรรจุอยู่ในโลงเย็นมีเพียงดอกไม้กระดาษคุณผู้ชมที่ใช้ประดับโลงแล้วก็มีพวงหรีดที่แสดงความเสียใจเพียงหนึ่งหรีดเท่านั้นไปที่คุณแม่หน่อยคุณแม่อายุ47ปีขออนุญาตไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับคุณแม่บอกครอบครัวตนเองเนี่ยมีฐานะยากจนและสามีเนี่ยกับตนเองก็มีอาชีพรับจ้างบางวันมีงานบ้างไม่มีงานบ้างก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเนี่ยคุณแม่ก็ไปตลาดกับน้องโดยน้องเนี่ยบอกคุณแม่ว่าอยากได้รถบังคับคันนี้จังเลยแม่ ราคาเกือบ300 บาท แต่คุณแม่บอกคุณแม่ไม่มีเงินคุณแม่จะซื้อรถพลาสติกให้น้องน้องบอกไม่เอาแต่น้องถามคุณแม่นะว่าถ้าเก็บเงินวันละ20 บาทเนี่ยจะเก็บกี่วันถึงจะซื้อรถบังคับได้ คุณแม่ตอบกลับไปว่าประมาณสัก10 กว่าวันแหละเดี๋ยวก็ได้ วันต่อมาเนี่ยลูกชายก็ได้ออกไปจับปูในคลองและตามแหล่งน้ำต่างๆเพื่อจะนำให้คุณแม่เนี่ยไปขายและก็รวบรวมเงินเนี่ยเอาไว้ซื้อนะฮะรถบังคับของน้องกระทั่งจวบจนวันที่22 ตุลา น้องเนี่ยได้ไปรับจ้างครับเก็บข้าวโพดบนเขา โดยได้ค่าจ้างกระสอบละ20 บาทโดยเดินทางออกไปกับเพื่อนเนี่ยรุ่นเดียวกันอีก2 คน แต่ส่วนตนเองกับสามีก็คือคุณแม่กับสามีเนี่ยไปรับจ้างอีกที่หนึ่ง กระทั่งประมาณสักบ่ายสองเนี่ยมีคนมาบอกว่า ลูกชายคุณแม่เนี่ยโดนระเบิดปิงปองบาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชนแดนคุณแม่กับคุณพ่อก็รีบไปดูครับนะฮะเขาบอกน้องเนี่ยอาการหนักมากจึงส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ แต่น้องทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเสียชีวิตในเวลาต่อมาคุณแม่และสามีเนี่ยเขาบอกว่าติดใจในสาเหตุการตายเพราะเป็นไปไม่ได้ที่ลูกตนเองเนี่ยจะไปเล่นระเบิดปิงปอง จึงได้ส่งร่างลูกชายเนี่ยไปชันสูตรที่จังหวัดพิษณุโลก ผลปรากฏว่าบาดแผลดังกล่าวเนี่ยถูกยิงด้วยอาวุธปืนจนเป็นแผลขนาดใหญ่ที่หน้าท้องหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปตรวจสถานที่เกิดเหตุและก็พบกับปืนยาวไทยประดิษฐ์ดัดแปลงไว้สำหรับยิงสัตว์เนี่ยตกอยู่ในพื้นที่ในกระต๊อบแปลงข้าวโพดที่ลูกชายไปรับจ้างเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานพร้อมทั้งเชิญตัวผู้อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยไปสอบสวนด้วย คุณแม่เปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยครอบครัวตนเองเนี่ยเดือดร้อนมากเพราะไม่มีเงินค่าทำศพรวมทั้งเนี่ยค่านำศพไปผ่าพิสูจน์ค่าใช้จ่ายต่างๆก็ต้องไปหยิบยืมคนนั้นคนนี้มาส่วนชาวบ้านที่รู้เรื่องเนี่ยอยู่ละแวกใกล้เคียงก็รวบรวมเงินกันคนละ100 200เนี่ยเพื่อช่วยจัดงานศพคุณแม่บอกไปกู้เข้ามา 10,000 บาทนะตอนนี้เนี่ยก็จะหมดแล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่พอสำหรับการจัดงานของน้องซึ่งจะตั้งสวดอภิธรรมไว้3 วันไม่สามารถเผาได้เลย โดยจะมีพิธีฌาปนกิจเนี่ยในวันที่ 26 ตุลาจึงอยากขอความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใจบุญให้ความช่วยเหลือเพียงแค่ให้จัดงานศพน้องเนี่ยให้ผ่านพ้นไปด้วยดีแค่นี้ก็เพียงพอแล้วอันนี้คุณแม่เขาบอกก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องด้วยและคุณพ่อคุณแม่ด้วยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับขอบคุณครับ
สนับสนุนรายการโดยครกและสากสแตนเลส304 ปลอดภัยใช้ง่ายหายห่วง เมียจะตำก็ใช้ได้ ผัวจะตำก็ใช้ดี เมียยิ่งใช้ผัวตำยิ่งง่ายง่ายสามารถกดซื้อได้ทางตะกร้า TikTok Shop นะครับ
ไปดูเรื่องนี้หน่อยคุณผู้ชมนะฮะเขาบอกองค์การอนามัยโลกเนี่ยหรือ WHO เนี่ยออกแถลงการถึงสถานการณ์การระบาดของโรคอีโบลาในยูกันดาโดยระหว่างเมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมายูกันดาได้ประกาศว่าพบการระบาดของโรคอีโบลาซึ่งมีสาเหตุมาจากไวรัสในซูดานและมีการยืนยันทางห้องทดลองว่าพบผู้ป่วยจากหมู่บ้านท้องถิ่นแห่งหนึ่งในประเทศและในวันที่ 25 กันยาเนี่ยได้พบผู้ป่วยเพิ่มเป็น 18 คนจาก 3 เขตในประเทศได้แก่เขตมูเบนดา เคเยเกกวา และก็คาซันดาและยังมีผู้เสียชีวิตอีก 23 คนจากไวรัสนี้นับเป็นการระบาดครั้งแรกในรอบ 12 ปีในยูกันดาองค์การอนามัยโลกเนี่ยประเมินแล้วว่าการระบาดครั้งนี้มีความเสี่ยงสูงในระดับประเทศเพราะ 1 ก็คือยังขาดวัคซีนที่ได้รับการรับรองและการป้องกันไวรัสซูดาน 2. พบว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการติดเชื้อกัน 3 สัปดาห์ก่อนหน้าที่จะมีการพบเคสแรกและไม่สามารถติดตามต้นตอการแพร่ระบาดได้ข้อ 3 ครับพบผู้ป่วยในหลายพื้นที่และยังขาดระบบการป้องกันและอุปกรณ์ป้องกันเชื้อนั่นก็คือชุด PPE และผู้ป่วยที่เสียชีวิตก็ถูกเผาตามประเพณีซึ่งมีคนมาร่วมงานเป็นจำนวนมากอย่างไรก็ตามจากข้อมูลที่มีณขณะนี้องค์การอนามัยโลกยังไม่มีการแนะนำจำกัดการเดินทางหรือการติดต่อค้าขายกับยูกันดาในขณะนี้อันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดขององค์การอนามัยโลกเกี่ยวกับเรื่องของอีโบลาคุณผู้ชมนะฮะก็รู้ไว้ครับไม่ตื่นตระหนกเราจะได้เท่าทันข่าวสารและรู้ว่าเราควรจะป้องกันมันอย่างไรจะควรจะทำอะไรยังไงไม่ได้ทำให้ตื่นตระหนกนะข่าวนี้เพียงแต่เอามาเล่าให้ฟังประมาณนี้ฮะขอบคุณครับ
สนับสนุนรายการโดยไฟฉายพลังแรงสูงชาร์จโซลาร์เซลล์ไม่ง้อไฟบ้าน สามารถหาซื้อได้ที่ TikTok Shop เลือกที่ตะกร้าเลยนะครับ